กับผมในช่อง YouTube เบลบิลเลียนนะครับ วันนี้มีดรีมซุปเปอร์คัพมาให้ชมกันนะครับ คันนี้ผมก็ขายด้วยนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะรีวิวรายละเอียดราคาอะไหล่ของแต่ละชิ้นก่อนนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ พร้อมบอกราคาขายในช่วงท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆคันก่อนนะครับ คันนี้เป็นรถอะไหล่แท้อะไหล่เทพทั้งคันนะครับ คือคันนี้ผมต้องเท้าความก่อนนะครับ ราคาอะไหล่แต่ละชิ้นคือ ราคานี้คือพารถไปจัดสภาพที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับ ในจังหวัดสงขลานะครับ คือบอกก่อนนะครับว่ารถมาสภาพเดิมๆ แล้วก็เจ้าของเก่าก็พาไปจอดตั้งไว้ที่ร้าน อะไหล่แต่งนะครับ แล้วให้เจ้าของร้านจัดสภาพมาให้นะครับ ส่วนราคาที่ผมบอกต่อไปนี้คือเป็นราคาตามบิลจริงนะครับ แต่รถคันนี้ จัดสภาพมาประมาณเกือบจะ2 ปีได้แล้วนะครับปีกว่าๆนะครับ เพราะช่วงนั้นอะไหล่มันจะแพงกว่าช่วงนี้อยู่แล้วนะครับ ต้องเข้าใจเรื่องราคากันด้วยนะครับ โอเคครับ มาเรื่องมันที่ชุดบนก่อนนะครับ เรือนไมล์เป็นเรือนไมล์ดิจิตอลนะครับใช้งานปกติ ราคาพร้อมติดตั้งพร้อมแปลงนะครับ 2,300 บาทนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู รายการบิลค่าอะไหล่แต่ละชิ้นในช่วงท้ายคลิปนะครับ เรือนไมล์ 2,300 บาทนะครับ พร้อมติดตั้งนะครับ ต่อมาเป็นเบรกหน้านะครับ เบรกหน้าฐานดำปั๊มหน้าฐานดำทั้งแท่งนะครับ กับบุกแท้นะครับ การเบรกแท้นะครับ คือแท้ทั้งตัวเลยนะครับ ปั๊มฐานดำได้มาในราคา 3,800 นะครับ เบิกมือหนึ่งมานะครับ ย้ำว่าแท้ทั้งตัวได้มาในราคา 3,800 บาท เบิกมือหนึ่งมานะครับ โอเคครับ ส่วนโคมไฟหน้าเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ได้มาในราคา 850 บาทรวมใส่นะครับ ไล่มาช่วงล่างกันต่อเลยนะครับ โอเคนะครับ ช่วงล่างเป็นล้อ DID ขอบ 17 นะครับ ช่วงล่างเป็นล้อ DID Japan ขอบ 17 นะครับ แท้นะครับ ย้ำว่าแท้ ส่วนโช้คหน้าเป็นโช้คสเตท6ตัวเพลงนะครับ งานสุดตารางแล้วนะครับ ซื้อมาในราคา 1,800 บาทนะครับ ส่วนปั๊มเมาส์เลเซอร์ 20A นะครับ ได้มาในราคา 2,000 บาทนะครับ ตัวนี้คืองานเลเซอร์สุดตารางแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดูนะครับ เพื่อนๆเห็นกันไหมครับ เลเซอร์นะครับ งานสุดตารางแล้วนะครับ ดุมล้อหน้าเป็นดุมเวฟ110เทเจาะนะครับ ล้อไอดีได้มา เทมือหนึ่งเหมือนกันนะครับ ในราคา 3,800 บาท ส่วนจานแบมโบ้ไส้ทองนะครับ ได้มาในราคา 2,500 บาทนะครับ ราคานี้รวมน็อต4ตัวแล้วนะครับ ราคานี้รวมน็อต4ตัวแล้วนะครับ ส่วนวาล์วปลดเป็นวาล์วปลดเทพร้อมสายเทนะครับ ได้มาในราคา 6,150 บาทนะครับ ย้ำว่าเททั้งตัวนะครับ วาล์วปลดเท หัว fitting เทสายเทนะครับ เดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แต่สภาพมีตำหนินะครับ รอยขูดกับล้อมานะครับ สภาพหัว fitting ชิ้นหนึ่งชิ้นมีตำหนินะครับ รอยขูดกับล้อดีช่วงหน้ามานะครับ โอเคครับ ทั้งชุดเลยนะครับ สายเทแล้วก็หัว fitting แล้วก็วาล์วปลดนะครับ ได้มา ในราคา 6,150 บาท ย้ำว่าแท้นะครับ โอเคนะครับ ช่วงหน้าน่าจะหมดแล้วนะครับ ไล่มาต่อเลยนะครับ ส่วนคานพักเท้าหน้าได้มาในราคา 380 บาทนะครับ แล้วก็ส่วนพักเท้าหน้ายามาฮ่าเทนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าได้มาในราคาเท่าไหร่เพราะไม่มี รายการในบินนะครับ คันสตาร์ทเดิม แล้วก็ พัก แล้วก็ สตรีพักเท้าหลังนะครับได้มาไม่ใช่ได้มานะครับเทเจาะนะครับ โอเคนะครับต่อมาก็เป็นกันร้อนนะครับหรือบังท่อไทเทเนียมแท้ของช่างอิฐศาลายานะครับ ไทเทเนียมแท้ทั้งใบนะครับได้มาในราคา 3,800 บาทนะครับ ไม่มีตำหนินะครับไม่มีรอยบุบรอย ขีดรอยข่วนอะไรนะครับมีแต่รอยขนแมวนะครับ ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยครูดนะครับได้มาในราคา 3,800 บาทนะครับ ต่อมาเป็นโช้ค YS แท้นะครับ yss แท้ได้มาในราคา 2,000 ไม่แน่ใจว่า 2,800 หรือ 3,000 แล้วนะครับเดี๋ยวผมให้ดูรายการบินในช่วงท้ายคลิปนะครับแต่ไม่ต่ำกว่า 2,800 นะครับ สภาพสวยๆสปริงไม่มีถลอกนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แกนโช้คใสๆเลยนะครับ โอเคนะครับต่อมาเป็นกันตกไทเทเนียมแท้ของช่างอิฐศาลายานะครับ สภาพสวยๆนะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยครูดนะครับ สวยๆใสๆนะครับได้มาในราคา 4,800 บาทนะครับกันตกไทเทเนียมแท้ของช่างอิฐศาลายานะครับ ย้ำว่าแท้นะครับ ส่วน ผ้าเบาะ เป็น ของอันดามันนะครับได้มาในราคา350 บาทนะครับรวมหุ้ม350 บาทไม่ใช่ราคาเบาะนะครับ คือราคาผ้าเบาะนะครับของอันดามัน ด้ายแดง350 บาทครับ ต่อมาเป็นดุมหลังเทเจาะนะครับ ล้อหลัง DID แท้สวยๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นมือลิงสายฟ้าได้มาในราคา550 บาทนะครับ สายเบรกเลส350 บาทนะครับแล้วก็คานยึดดัมเลส350 บาทเหมือนกันนะครับ แต่ไม่ทราบสำนักนะครับว่าสำนักไหนนะครับ หัวจุกลมเป็นหัวจุกเอิญนะครับไม่แน่ใจว่าแท้หรือไม่นะครับ หัวจุกลมเป็นหัวจุกเอิญนะครับ สภาพสวยๆอีกนะครับ โช้คไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ แกนสวยๆใสๆนะครับ ส่วนบังโซ่คาร์บอนแท้นะครับ ได้มาในราคา 400 บาท ไม่ทราบสำนักนะครับว่ามาจากสำนักไหน ต่อมาก็เป็นอาร์มยืด2นิ้ว ต่อมาก็เป็นอาร์มยืด2นิ้วของหน่วยเรซซิ่งนะครับ เทเจาะนะครับ ได้มาในราคา 2,000 บาท สภาพสวยๆอยู่นะครับ ส่วนคันเกียร์สายฟ้าก็เป็นของหน่วยเรซซิ่งเหมือนกันนะครับ ได้มาในราคา 550 บาท ชุดสีคันนี้เป็นชุดสีแท้นะครับ ชุดสีแท้ทั้งคันนะครับ น่าจะครบหมดแล้วนะครับใครได้ไปคันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ 35,000 ผมเปิดราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับ แต่ราคานี้สามารถต่อรองกันได้อีกนะครับ ถอดอะไรบางชิ้นขายนะครับ ก็ถือว่าได้รถมาถูกมากนะครับ ส่วนเครื่องของคันนี้นะครับ เป็นลูก53ชัก3นะครับ เป็นลูก53ชัก3นะครับ เปิดพอร์ต ID ไอเสียสเปค53นะครับ แล้วก็แคมซิ่งสเปค53เหมือนกันนะครับ แล้วก็คว้านเรือนลิ้นเร่งนะครับปาก28ระบบน้ำมัน9195นะครับ ทำไว้ดันโลโดยเฉพาะเลยนะครับ รถคันนี้เครื่องยังแน่นๆไม่ดังไม่ควันนะครับ คือดันโลได้ยาวๆเลย คือคันนี้ดันโลได้ยาวๆเลยนะครับ ทนอึดถึกทนแน่นอนคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงกันก่อนนะครับ เป็นท่อแท้ผ่าหมกนะครับ ท่อแท้ผ่าหมกสเปค53ชัก3โอเค งั้นเดี๋ยวพามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะครับ คันนี้ภาษีขาดแค่1 เดือนนะครับ รอบเดินเบานิ่งๆนะครับ ไม่ดังไม่ควันนะครับ แน่นๆไม่ดังไม่ควันนะครับ โอเคนะครับน่าจะได้ยินกันหมดแล้วนะครับ เสียงไม่น่ารำคาญแน่นอนนะครับเพราะใสๆนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 35,000 บาทนะครับเอกสารครบพร้อมโอน ใครสนใจสามารถติดต่อได้ลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับใครสนใจสามารถติดต่อได้ ในลิงก์ Facebook ใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทรผม 0611802654 นะครับ โอเคครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ